ทอดมันปลาครับทำง่ายครับ มีปลาอะไรก็ทำได้ปลากรายปลา โอ้เยอะแยะกุ้งก็ทำได้ครับทอดมันปลาทำอร่อยครับทำง่ายครับ ลองไปทำกัน รับประทานครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้อาหารการกิน นะครับวันนี้ก็มาเนี่ยครับทำอาหาร วันนี้จะทำทอดมันปลาครับมันปลาขาวปลา ที่เรา สับละเอียดแล้วนะครับเนี่ยครับทำแล้วก็ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็ สิ่งที่สำคัญก็ พริกแกงเผ็ด ห่อหนึ่งครับ ก็ไม่ใส่เยอะพอดีถั่วหั่นแบบนี้ ผงชูรสรสดีน้ำตาลเกลือนะครับส่วนผสม แล้วก็น้ำมันทอดนะครับที่เราจะนำมาทอดนะครับ แล้วก็แป้งแป้งนี้ก็มีบางคนก็ก็ใช้ก็ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งมันแล้วแต่นะครับตัวนี้ผมใช้แป้งอเนกประสงค์ที่เป็น ทอดกรอบนะครับตัวที่เราซื้อมาไว้เดี๋ยวเรามีอยู่แล้วนะครับใส่นิดนึงนะครับเดี๋ยว เราไปดูวิธีการทำว่าเราจะทำยังไงนะครับในการ ส่วนประกอบต่างๆในการทำทอดมันปลาแบบบ้านๆเรานะครับทำขายได้นะครับ นี้ผมก็เคยทำขายอยู่ที่กทมในช่วงประมาณสัก สิบปีก่อนนะครับขายไม่หวาดไม่ไหวครับขายดี แต่ปลาที่ใช้นี่ก็มีหลายปลานะครับปลาตอ ปลากรายก็ได้ปลาตองกรายปลา กุ้งก็ได้นะครับได้หมดนะครับถ้าเราอยากทำนะครับสับละเอียดสับให้มันเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตำใช้ผมจะใช้แบบตำพริก ผมก็แบบแบบไม่เผ็ดมากก็จะใช้แค่ พริกแกงเผ็ดแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราไปดูกันครับ เอาเอาเลยนะครับอันนี้ก็เนื้อปลาครับลงไปเนื้อปลา แล้วก็ตัวที่เป็นพริกแกง ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ ประมาณนี้ครับครึ่งครึ่งถุงพอดีวันนี้ซื้อมาสิบกว่าบาท แล้วก็ตำให้เข้ากัน นะครับ เนี่ยตำนานๆเลย งั้นมันจะออกแดง ทำง่ายครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็เอาใส่อีกผมไม่ได้ใส่พริกครับ เนื้อมันจะแดง หลังจากนั้นก็เอา น้ำตาลครับน้ำตาล แล้วแต่เราชอบเกลือ น้ำตาลอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเค็ม รสดีนิดนึง ผงชูรสครับ ใส่พร้อมกันเลยครับ แป้ง แป้งอันนี้ก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องใส่เยอะ อ่า ประมาณนี้ก็ได้ครับ มันก็จะจับก้อนกันครับ นวดไปเรื่อยๆ เวลาเราทอดเราก็จะเอา กะเพราทอดก่อน มันก็จะหอมครับ บางคนเนี่ยในตอนขั้นตอนนี้ก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป แต่ว่าผมไม่ไม่ชอบก็เลยไม่เอาใส่นะครับ คนที่ชอบใบมะกรูดใส่มันก็จะทำให้มันหอมขึ้นครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ แดงมาก ชอบหวานก็เอาน้ำตาลใส่อีก ปิดท้ายรายการก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่หั่นไปก็ ถั่วครับ ชอบใส่ถั่วเยอะ นี่ครับ กินผักเยอะๆ คน ให้เข้ากันครับ เราไม่ต้องเอาสากกับ คนแบบนี้ก็ได้ครับ บางสูตรนี้ก็จะใช้แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า นะครับ ใช้ได้ครับ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้ามันก็จะ แล้วแต่ใคร ตัวนี้ผมใช้แป้งอเนกประสงค์ที่เป็น เหมือนโกกิอย่างนี้ก็ได้ครับ แป้งโกกิ นะครับ มันก็จะจับเป็นก้อน หลังจากนั้นเราก็ไปทอด ในส่วนตรงนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดก็ได้ แต่ไม่ใส่ ตอนทอดแล้วก็ใส่ ตอนก่อนทอดนะ ใส่ใบกะเพราทอดก่อนนะครับ ให้มันหอม นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะทอดครับ สูตรนี้ก็ทำขายได้ครับ นะ เรียบร้อยครับ เราไปทอดเลยครับ แม่แม่ค้าบางคนเขาก็จะเอาใส่ถุง ใส่ถุง ร้อน แล้วก็บีบเป็นก้อนเล็กๆ ก้อนละบาทสองบาทอย่างเงี้ยครับ ได้นะครับ แต่วันนี้เรามาทำกินแล้วก็ทำแบบง่ายๆสบายเลยนะครับ เดี๋ยวไปทอดกันครับ ทอดก็อย่าอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไหม้ พอตั้งกระทะเสร็จเรียบร้อยก็ ใบ กะเพราครับ มันจะหอมครับ กะเพราใส่ก่อน ทอดใบกะเพราให้มันหอมก่อนครับ พอมันกรอบเสร็จแล้วมีผลนิดนึงครับ เอาออกครับใบกะเพรา อันนี้มีฝนตกครับ หลังจากนั้นก็ ทอดเลยครับ จะไม่ สุกเร็วอยู่ครับ อย่าใช้ไฟแรง ลดไฟนิดนึง ไม่ต้องใช้ไฟแรง ประมาณนี้ครับ เราทำกินเราก็ทำ แบบไหนก็ได้ทำเป็นก้อนเล็กๆนะครับ มันจะออกแดงเพราะว่ามันมีพริกแกงครับ บางคนเขาก็ใส่สูตรแบบโบราณก็จะใส่ตะไคร้ใส่ ใบมะกรูดซอยเล็กๆแต่นี้เราก็ทำแบบนี้ครับ ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดบางคนเขาก็ไม่ชอบครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันก็มาสุกข้างนอกเอง ครับ นะครับ ครับเสร็จแล้วครับทอดมันปลาเหลือเยอะครับทำกินตอนเย็นตอนเช้าตอนเที่ยงได้เลย อ่าอันนี้ก็ทำขายได้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามครับการทำทอดมันปลาแบบบ้านๆแบบอร่อยๆครับ ชอบรสชาติไหนก็ใส่ตามนั้นเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การทำทอดมันปลาแบบอร่อยครับทำขายได้ครับทำกินก็อร่อยครับสวัสดีครับ